ครับ สวัสดีครับ นี่เจอกับช่างมาครับ วันนี้นำเสนอตรวจเช็คซ่อมเมนบอร์ดเครื่องซักผ้า ฝาหน้านะครับ เป็นของ LG INVERTER นะครับพอดีเพื่อนช่างเราส่งมานะครับ ก็จะมีซ่อมอะไรบางตัวแล้วนะครับ โอเคครับ การก็เป็นเปิดไม่ติดนะครับ จะมีเปลี่ยนตัวนี้มา เปลี่ยน resistor ตัวนี้มานะครับ ตำแหน่ง รุ่นนี้จะเป็นบอร์ดแยกกันนะ on สั่ง on สวิตช์จากบอร์ดนี้นะครับ มาสั่งจ่าย เข้าตรงนี้นะครับ ไฟ เป็นไฟ AC on relay นะ relay จะแยกอีกบอร์ดหนึ่งก็มีฟิวส์ power ตัวนี้ ตัวนี้ก็เหมือน SR มาจ่ายตัวที่เมนบอร์ด on นะ สวิตช์อยู่นี่จะแยกกันเป็น2บอร์ด โอเค ตัวนี้ resistor ตัวนี้เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ตัวนี้ น้ำตาลดำน้ำตาลทอง ตัวนี้มัน น่าจะเป็น 220 โอห์มนะ แต่อันนี้น่าจะเปลี่ยนค่าผิดนะครับไอ้นี่100 โอห์มนะ ดูเดี๋ยววัดดูกัน ลูกค้าแจ้งว่าตัวนี้ไหม้นะครับไหม้ส่วนมากบอร์ดตัวนี้จะช็อตนะครับ resistor ไหม้ ตั้งคูณ1ดูนะ คูณ10ก็ได้ฐานอ่อนก็คูณ10เอา ยิ่งตั้งยิ่ง โอ้ค่าไม่ได้แป๊บนึง reset แป๊บนึงนะ ถ้าตั้ง10นะฮะปรับ ADK ได้ให้ได้0นะฮะ วัดค่าด้วยกัน ขาดไปหรือยัง วัดไม่ขึ้นนะ วัดไม่ขึ้นก็แสดงว่าขาดไปนะครับ หรืออาจจะไหม้นะครับ อาจจะเปลี่ยนถูกอยู่ 220 โอห์ม ไม่ขึ้นนะครับ โอเค วัดจุดนี้เลย ตรงไฟเข้าจุดนี้ มีโอห์มขึ้นนะครับ ปกติจะไม่มีโอห์มขึ้นนะฮะ ตรงเข้าวิดีโอนี่นะ จุดนี้นะฮะขึ้น2ครั้งนะครับ ตามหลักมันจะไม่ขึ้น โอเค แสดงว่าวงจรช็อตนะครับ ฟิวส์ไม่ขาดนะ เพราะว่าเช็คจากไดโอดตัวนี้มีไดโอดบิดอยู่นะฮะ โอเค C filter รุ่นนี้ก็ 330 ไมโคร 450 โวลต์นะครับ เดี๋ยวดู IC กัน ก็เดี๋ยวต้องเช็คดู IC สำคัญคือเบอร์ IC นะครับ รุ่นนี้ก็ TOP 243YN นะครับ โอเค ช็อต อย่างนี้เดี๋ยวต้องผ่าเมนบอร์ดก่อนนะครับตรงนี้ ช่างมาจะใช้สว่านผ่าก่อน แล้วก็เช็คอีกทีนะครับ ช็อตอยู่เดี๋ยวดูก่อนนั้นรอดหรือไม่รอดนะครับ ขึ้นอยู่ว่าช็อตแบบไหนรุนแรงหรือทำไม่แรงนะครับ ถ้าไม่รุนแรงก็รอดอยู่ โอเคครับเดี๋ยวก็ใส่สว่านนะมากิตา จะเลื่อยจุดนี้นะฮะ เลื่อยกรอบสี่เหลี่ยมดูตรง IC นะครับ ตรงนี้นะครับ ขอเลื่อยแป๊บหนึ่งนะไม่สะดวกมือเดียว เสร็จก็งัดออกมา ก็จะแข็งอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปก็ ทำการรอ IC ออกนะครับแล้วค่อยวัดดูอีกทีนะว่ามีอะไรช็อตไหม แล้วก็เช็คอุปกรณ์รอบข้างนะจะเป็นเนี้ย เป็นไดโอดเป็นซีเนอร์ต่างๆนะครับ resistor ต่างๆนะครับรอบ อุปกรณ์ขา IC นะครับ วัดแล้วช็อตอยู่นะครับ เดี๋ยวใช้ อะไรนะครับตัวดูตะกั่ว นี่ต้อง แซะนี่ออกกัน ถอดออกก่อนนะครับรอยโหลดรอย IC ออกนะ โอเคครับอันนี้ก็ถอด IC ออกแล้วนะ ตำแหน่งก็ IC 2230นี่นะมันจะมีรอยไหม้อยู่ด้านในนะครับเวลาดึงมันจะหักออก มองดูตัวเหมือนไม่เป็นไรนะฮะต้องวัดดู โอเค เดี๋ยววัดในวงจรดูอีกทีนะครับ โอเคตั้งคูณ10เหมือนเดิมนะครับ วัดตรงนี้เลยขาเข้าเลยนะฮะ จุดนี้นะฮะ ขึ้นนะครับ ขึ้นแล้วลงนะฮะสลับด้านนะฮะ มันจะไม่มีโหลดละ โอเคไม่ขึ้นแล้วนะครับ ตัวนี้ฟิวส์ ก็ไม่ขาดนะครับ ฟิวส์ตอนนี้ขึ้นนะฮะ โอเคเช็คอุปกรณ์ resistor R diode capacitor ต่างๆด้วยนะครับ จุดนี้เส้นนี้ วัดแอโนดแคโทดนะฮะ มันจะเล็กๆหน่อย ต้องจิ้มหน่อย จุดนี้นะครับ มีโอห์มนะครับ100 โอห์มนะครับตั้งคูณ10อันนี้สุ่มอย่างเดียวนะครับ มีอยู่3ตัว ที่เขาจิ้มไม่โดนขาเท่าไหร่นะฮะ มันจะยากนะ ตัวนี้ก็มีนะฮะมีโอห์มนะฮะไม่0โอห์มก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีตัวหนึ่งจิ้มยังไม่โดนขาอยู่ตัวกลาง โอเค ขึ้นนะครับโอเคมีโอห์มนะครับไม่0โอห์มก็น่าจะโอเค เช็ค resistor ต่างๆมี R 100 โอห์มตรงนี้อยู่ ต้องดูด้วยนะครับ จุดนี้นะฮะ resistor พอเห็นนะ โอเค ค่าต้านทานก็มีอยู่ ถ้า R ขาดตัว C อาจจะมีปัญหานะครับ โอเคมีอะไรก็เดี๋ยว ลองหา IC ตัวใหม่มาใส่ดูนะครับ วัดแล้วไม่โหลดไม่อะไรไม่ช็อตนะอุปกรณ์รอบข้าง resistor ไม่ขาด R ลงกงลงกาวต่างๆมันจะมี R อ๋อตัวนี้ resistor ต่ำๆตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวนี้ตั้งคูณ1 resistor ขาดได้หรอ ดู จิ้มไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ ชุดนี้ วัดไม่ขึ้นนะเดี๋ยว ต้อง แซะดูก่อน นี่ครับแกดูแล้วต้องดูค่าสูบ น้ำตาลดำน้ำตาลทอง อ่านค่าน้ำตาล1ดำ0คูณด้วย1นะครับ ค่า100โอห์มนะ ข้างๆก็จะมีไม่แน่ใจว่าเป็นไดโอดเป็นซินเนอร์ด้วยนะฮะ ตามหลักเหรอ ตั้งคูณ1หรือคูณ10น่าจะขึ้นนะ อ่านค่าได้100โอห์มนะ อ๋อขึ้นอยู่ จุดนี้นะฮะ อาจจะคาดเคลื่อนหน่อย โอเคขึ้นอยู่ครับขึ้นอยู่ ทีนี้ก็วัดแล้วนะขึ้น บางทีมันจะจิ้มวัดยากอยู่นะฮะ ดูซินเนอร์หรือว่าไดโอดไม่แน่ใจเหมือนกัน วัดมีโอห์มนะครับโอเคมีโอห์มหมดโอเคเดี๋ยวหาดูอะไรกัน มีแล้วนะเดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวใหม่ดูนะครับ รอดไม่รอดว่ากันอีกทีนะครับ โอเคครับใช่ไหมเราดูในกล่องอะไรนะครับมีนะครับ ดูนะ TOP 243YN นะครับ แล้วก็ resistor นะครับ ค่านี้นะ210โอห์มนะครับ2วัตต์3วัตต์ โอเคเดี๋ยวใส่ดูก่อนนะครับ ยังไงก่อนใส่นะครับต้องเช็คแรงไฟดูก่อนนะครับไฟ300บวกเนี่ยมาหรือยังนะจุดนี้ จะต่อ ใส่ไฟผ่านโหลดเข้าจุดนี้นะฮะของรุ่นนี้ หางปลานี่แหละ จุดนี้นะฮะเข้า AC เลยไม่ผ่านบอร์ดตัวนี้บอร์ดตัวนี้ต้องมีสายพ่วงนะครับ ไม่มีมา โอเค ทีนี้ก็จะต่อผ่านโหลด100วัตต์นะครับเบรกเกอร์กันดูดนะครับ ลองเรื่องวัดแรงฟงแรงไฟก่อนมีหรือยังนะครับ กันเหนียว เปิดเบรกเกอร์กันดูดปั๊บสว่างแล้วก็ รีลงนะครับ ตั้งมัลติมิเตอร์ 250 โวลต์ AC ไฟเข้ามาแล้วล่ะจุดนี้นะ AC นะครับ จุดนี้ พอเห็นนะครับ มันจะจิ้มยากหน่อยมือเดียว โอเค มาแล้วโอเค ก็เช็ค DC ฝั่งนี้นะครับ แรงขา IC นะแรงไฟต่างๆตั้งไป 1,000 โวลต์นะครับด้วยมัลติมิเตอร์นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ต้องดูขา TT ตัวนี้น่าจะเป็นกาวตัวนี้เป็นบวก จุดนี้ ขาน้อยก็ต้องอย่างนี้นะครับ300มาแล้วนะครับ DC ตั้ง 50 โวลต์ เดี๋ยวนะที่ขา X นะครับ ขา E เลยครับ ขา F ด้วยนะครับ น่าจะเป็นขา F นะ เดี๋ยวมองไม่ค่อยชัดมันเล็กๆนะครับเดี๋ยวขออภัย มีไหม ตัวนี้ไม่มี บางทีขานี้จะสั่งมาจาก เวลากดสตาร์ทนะครับ โอเค ปิดเบรกเกอร์ อันนี้เราจำตรงเลยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนไฟค้าง ก็ต้อง discharge ก่อนนะครับ ไม่ค้างนะครับค่อยหลีลงอยู่นะครับ จาก300โวลต์200โวลต์อยู่ โอเค เพื่อความรวดเร็วเราก็ใช้หลอดไฟนะฮะ discharge ซะ มันจะลงช้านะครับ จิ้มระหว่างกาวกับ300นะฮะ จะสว่างโล่นะฮะ โอเค เดี๋ยวใส่ IC ตัวใหม่ลองดูนะครับ เดี๋ยวบักจีกันรอดไม่รอดว่ากันอีกทีนะครับ ไปแล้วก็บักจีนะครับ บักกีให้ดีครับขา ใส่ล่างใส่บนให้ดี ดูว่าตะกั่ว บักกีสนิทดีนะครับ ล้างขา IC ให้สะอาดนะฮะ ด้วยโซเว่นนะฮะโซเว่นตัวนี้ โอเค แล้วก็เช็คตรงนี้อีกทีนะครับ ถอดขานี่ออกข้างหนึ่ง ตั้งมัลติมิเตอร์ไปที่คูณ10นะครับ เช็คอีกทีนะครับ เช็คด้านล่างก็ได้เช็คด้านบนตรงนี้ง่ายกว่า ตรงนี้มันจะมีขึ้นแล้วลงนะครับเมื่อกี้ สลับด้าน โอเคค่าต้านทานจะสูงขึ้นนะไม่ขึ้นนะฮะ อีกด้านหนึ่งจะมีขึ้นแล้วลงนะครับ โอเค โอห์มไม่ต่ำแล้วนะครับ โอเค จะรอแห้งแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวกดเบรกเกอร์ครับ ปั๊บ สว่างแล้วนะครับ มีอะไรเกิดขึ้นไหม หลอด LED ไม่ออนนะครับ ไม่ติดนะครับ แสดงว่าไฟตัวสตาร์ทไม่มานะครับ เดี๋ยวนะ รุ่นนี้ jump start แต่ตามหลักต้องติดนะครับ แสดงน่าจะมีปัญหาช็อตอะไรอย่างอื่นอยู่ นี่แหละคือปัญหานะครับ วัดไฟ300ก่อน กี้มีนะฮะแต่ขา C ขา F ไม่มีไฟมาหรือเปล่า หลอดขาเดนนะ300มีนะครับ แต่ออนไม่มีนะครับ โอเคนี้ต้องไล่เช็คอุปกรณ์ใหม่อีกรอบนะครับ ติดตามตอนต่อไปครับ สงสัยจะไม่หมูแล้วครับ ตามหลักต้องออนได้นะครับ โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์ฮะยังไงช่วยกดตามกด Subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับบางบอร์ดก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับบางทีก็ต้องใช้เวลา ในการตรวจเช็คและก็ซ่อมอีกทีนะครับสวัสดีครับ สู้กันต่อไปครับ พอดีช่างแมวมีนัดช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวยังไงไปลุยงานข้างนอกก่อน บอร์ดก็ค่อยมาไล่ดูอีกทีนะครับบางทีก็ไม่ได้ง่ายนะครับ